กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ เจ็ดเจ็ด UpLive นะครับ เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์เนาะ เราจะไปกันที่คาสิโนนะครับ ส่วนค่ายที่จะเล่นนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นค่ายที่ผมเล่นประจำเลยนะครับ ที่เป็นรูปโล่แบบนี้นะครับ เวลาเข้าไปให้กดปุ่มทางขวาเนาะ จะได้เติมเครดิตเข้าไปด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้เครดิตเอาไปสักห้าร้อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อืม ไม่ต้องเอาไปเยอะมากเนาะ ไป bet แบบธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะครับ สายงบน้อยนะคุณผู้ชม สายงบน้อยเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ไปที่สล็อตนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นของ อ่า Space Gaming แล้วกันนะคุณผู้ชม ขอหาเกมสักครู่นะครับ ในนี้มีเกมสล็อตหลายค่ายนะคุณผู้ชม อืม เอาเป็นเกมนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชม เจ้าหญิงวังนะครับ อ่า น่าเล่นอยู่นะ เกมนี้รูปแบบการเล่นก็เหมือนเกมสล็อตทั่วไปนะครับคุณผู้ชม แต่ฟีเจอร์จะต่างออกไปยังไงเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับ โอเค รายจ่ายนะครับเป็น Y นะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตามลำดับเลยเนาะ โอ้โห spin คุณผู้ชมมันคงไม่ลงเยอะกว่ากว่านี้หรอก อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค มาลุยกันนะผม เราจะ bet กันสัก สิบห้า นะครับ คุณผู้ชมสำหรับทุน ห้าร้อย เนาะ โอ้เปิดแรกก็มี Y แล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามข้ามไปเร็วๆแล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพยายามข้ามไปเร็วๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันเยอะเนาะ อ่า ลงตัวเดียวนะครับ scatter อืม โอเค ผ่านไปนะครับ อันนี้เป็นหวีเนาะ คุณผู้ชมก็รอดูเอานะครับ ว่าจ่ายเท่าไหร่นะครับ อืม บางทีก็อาจจะไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม หลักๆเกมสล็อตก็อยู่ในโบนัสเกมมากกว่านะครับ ข้างนอกไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นอกจากแบบห้าใบเต็มๆสักทีหนึ่งเนาะ อ่า โอเค ไปเรื่อยๆครับผม อืม อ่ะ Space Gaming ก็น่าเล่นนะคุณผู้ชม รูปแบบเกมอาจจะไม่สวยน่ารักเท่าไหร่นะครับ แต่ bet ก็ bet ได้หลากหลายนะครับคุณผู้ชม อ่า เมื่อกี้ห้าใบนะครับ โอเค ก็จะมีอยู่แค่หลักๆก็จะเป็นพวกโจ๊กเกอร์กับ พี จี Soft นะครับ แล้วก็ Pragmatic Play สามค่ายที่เขาเล่นกันบ่อยๆเนาะ บางทีไปตามเขามากก็อาจจะไม่แตกนะครับคุณผู้ชม ผ่านไปลองเล่นเกมที่แบบคนอื่นเขาไม่ค่อยเล่นนะคุณผู้ชม มันจะเข้าง่ายกว่านะครับ อ่า โอเค ตัว K เข้าไปนะครับ อืม อันนี้เป็นตัว Q เนาะ หวี อืม สามใบครับผม ยี่สิบห้า ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ โอ้ scatter ลงว่ะ ลงว่ะ เออ ลงว่ะคุณผู้ชม มาสามตัวนะครับคุณผู้ชม โอ้ แต่ได้มาแค่เจ็ด spin เอง ได้แค่เจ็ด free spin นะคุณผู้ชม น้อยกว่า พี จี Soft นะครับ อ่า โอ้ วายมา วายมาสามตัวนะครับ อืม เปิดแรกครับผม อย่างนี้รายจ่ายก็ล็อกเพลินเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น วายล็อกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยร้อยสี่สิบห้าคุณผู้ชม โอ้โห แล้วดู วายครับผม ห้าใบปะ ได้หวีห้าใบ เฮ้ย เฮ้ย เท่าไหร่เอ่ย big win นะคุณผู้ชม โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบห้าคุณผู้ชม นี่คือ bet สิบห้านะครับ น้อย spin ก็จริงครับผม แต่จ่ายเต็มเต็มครับผม น้อย spin นะครับ แต่จ่ายเต็มเต็มคุณผู้ชม สุดว่ะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะครับ อืม อีกเท่าไหร่เอ่ย เออ ร้อยสี่สิบนะคุณผู้ชม ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่แปดร้อยนะครับ อืม ต่อเนื่องเลยครับผม วายล็อกนะครับคุณผู้ชม แล้วอาจจะมี วายมาเพิ่มข้างนอกก็ได้นะครับ อ่า โอเค เป็นกระจกนะครับ big win อีกแล้วคุณผู้ชม เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อืม โอ้โห นี่เป็น วายด้วยนะครับ big win อีกแล้ว spin น้อยก็จริงครับผม แต่จ่ายแน่นๆนะครับคุณผู้ชม เออ นี่ขนาด bet ที่สิบห้านะคุณผู้ชม จบมาที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ อืม จบมาที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอเค รวมยอดมาที่เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยกันนะครับคุณผู้ชม จ่ายโคตรดีอ่ะ ขนาดแค่เจ็ด spin นะคุณผู้ชม bet ที่สิบห้านะครับ อืม ก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยละกันคุณผู้ชม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ